วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาเป็นวันเกิดตับหมู ลูกชายคนโตของบ้านแห่งนี้ ถ้าเจ้าตับหมูยังอยู่ อายุก็น่าจะ สิบเอ็ด ขวบ พอดิบพอดี เราสองคนจึงชวนกันออกไปหาของมาทำเค้กวันเกิดให้ ของมีเยอะแยะไปหมดเลย ไม่ใช่เลือกไม่ถูกนะ แต่เงินในบัญชีพ่อมีน้อย เอาแค่นี้ไปก่อนละกัน ซีซ่ารสปลาเนื้อขาวและผัก เจอไฮฮอทดอกบาร์ไก่และผักออตเทดไก่ย่างรสเป็ดย่าง อินิบะรสไก่และผัก อันนี้ที่เอาเพราะมีรูปเจ้าตับหมูอยู่หน้าซอง ระหว่างที่จัดจานก็พบว่ามีหมาตัวหนึ่งทำหน้าล็อกแรกล็อกแรกอยู่
หิวแล้วอ่ะกินได้ยัง
เดี๋ยวนะเจ้าตุน แกไม่ใช่เจ้าของวันเกิดนะ ทำอย่างกับตัวเองเป็นเจ้าของวันเกิดเลย และแล้วก็มาถึงเวลาเป่าเค้ก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday ตับหมู มากินของอร่อยนะลูก อยู่ไหม กินทำให้น้องกินเผือก กินตับหมูเปล่าเทียบเอา
ก็เชิญ <laughs> ดีใจมันจับจับจาน น้องมันแบ่งทาโร่และไส้กรอกตั้งหนึ่งชิ้นแน่แต่หมูกินอิ่มไหมเนี่ย สุขสันต์วันเกิดนะลูกชาย มีความสุขมากๆบนดาวหมานะ ยังไงเดี๋ยวปีหน้าพ่อจะส่งเค้กแล้วก็ทำบุญไปให้เหมือนเดิมนะ คิดถึงนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ